มันแค่สิพัดเอาเนาะ
กราบสวัสดีพี่น้องปอปายเบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สบาทเด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะตอนนี้ก็คือเอามาหว่านข้าวอยู่ที่นาของแม่นางจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้สิเฮ็ดนาแบบสำบายคือเขาสิได้กินหรือบ่สิหว่านเอาจ้าเพราะว่ามันเมื่อย
<laughs> ปีนี้นางเช็ดหน้าว่านพี่น้องจ้าบอนอันเที่ยงนานี่แหละพี่น้องเออปีกานี้นางว่านเออปีกานี้นางดำปีนี้นางสิลองว่านเบิ่งเนาะธงนี่แต่ว่าธงอยู่ในบ้านน่ะนางดำคือเก่าเออ
ได้กินหรือบ่ได้กินก็หว่านเบิ่งจ้าปีนี้จ้า
<laughs> พี่น้องอยู่กันสองคนมื้อนี้ลูกเต้าเล่ากอกาบ่ได้อยู่จ้าเพราะว่าเผากาว่าซั่นแม่บ่อยู่อืมเนาะพี่น้องนะพี่น้องบ่อะไรอย่าห่างจ้ะไปวานฟ้าววานฟ้าวแล้วฝนนี่ก็จักเป็นตาใดหมู่สวดไปบุญบั้งไฟก็บ่ไปดอกจ้าเนาะเออส่งผลสิตกในใจนะพี่น้องจะไปวานข้าวซะก่อนให้มันแล้วมันทั่วเออจะมาเบิ่งว่าเออข้าวสิออกอยู่บ่ปีนี้เนาะ ปุ่นจ้านางหว่านอยู่ตรงนั้นนะคะเออทั้งหว่านทั้งถมนางก็ได้มันเลิกโพดพี่น้องจ้าห้องให้หน้าเพิ่นเลิกเนาะเพิ่นไถอันห้องทางข้างมันเลิกแล้วเพิ่นก็เลยได้ถมอ่ะพี่น้องเพิ่นย้านข้าวเพิ่นบ่ขึ้นเพราะว่าอะไรทำไมถึงกลัวข้าวไม่ขึ้นเพราะว่าข้าวเพิ่นน่ะมอดจอพี่น้องมอดจอแล้วก็ข้าวลีบกะลายเนาะเพิ่นก็หว่านห่างอีกได้แต่บาดก็หว่านให้ที่อยู่เนาะเออแต่ก็บ่ซ้ำตากาดอกพี่น้องเนาะจักสิพามาเบิ่งพี่น้องว่ามันออกจ้าเออว่ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเป็นตาได้กินบ่หรือว่าเป็นตาสิได้มาดำใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็หว่านเอานะจ๊ะนาทุ่งเนี้ยนางจะหว่านเอาหมดเลยนะจ๊ะเนี่ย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 ฝนนะจ๊ะนางจะหว่านเอานะปีนี้นางไม่ดำจ้าเพราะว่านางจะดำเป็นนาบ้านเออนะก็ยังสิเหลือแต่บาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยดำนั่นเออยังเหลือแต่คอยผู้เดียวนี่ละอืมงอบงอบเดือนป่ายพี่น้องพุ่นละจ้าหวานข้าวจ้าใส่สโลงหวานข้าวนะคะได้สวยๆเหมือนคนเออโหพี่น้องเอ้ยหวานข้าวจ้าไถเบิดเลยพี่น้องเนาะอืมเบิ่งเบิ่งมุมกว้างซะเนาะพี่น้องเนี่ย <laughs> รถไถสองคันพี่น้องพุ่นมีแต่เขารีบจ้ารถไถสองคันเนาะพี่อ้ายกับหลานเคยเพิ่นไถพี่น้องมาบ่ว่าอะไรใหญ่ห่างจ้าเปิดพุ่มไม้คำว่าปสิแหงลายเนาะพี่น้องมาว่านเข่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะมุมกล้องก็จะอ่ะฝากถือกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อจังไดก็อย่าให้มันปลูดปูดปีดลงให้นะเด้อพี่น้อง <laughs> เออเหลือซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องบัดนี้นะคันล่มบัดนี้นะบ่ได้หยังเป็นโทรศัพท์เด้อพี่น้องเอ้ยเออ เอาเอามุมกวางเอาซะอืมจบแค่นั้นเนาะพี่น้อง มาจ้า หวานข้าวกันนะคะ จะสิได้จะสิคือจบพี่น้องจะสิออกให้จักย่าง เป็นบ้านฮอตเจได้นี่นะ แล้วก็หวานห่างเป็นไง หวานห่างกันซะ
งามดอกพอแล้ว ย่างยังมาเป็นดาวได้ได้ ถ้ามันเข่างามแล้วมันออกทำนี้พอดี
เอาอีกแล้วเอ้ย
วาดแล้วนะ
เอาเจ้านี่แหละ
มันเข่านี้บ่งาม
จะสิออกบ่ออกกับพี่น้องเอ้ยหกว่านไปก่อน
จะวาดมาขังในรถไปวาดแล้ว
ห่างใช่ไหมไง ห่างที่ไหน
ห่างยังพวก ถ้าเราวาดปานกลางมันก็สิบ่ได้กินแต่ว่า
โอ้ย เนาะ
ถ้ามันออกแล้วมันบ่ห่างดอกเนี่ยเดี๋ยวมันบ่ออกนี่เข่านี่ เดี๋ยวบ่มีเยี่ยมถิ่มรีบพุ่นแล้วนี่ มาที่แต่มันจะได้ให้ละสอบบ่ ให้ละกระสอบให้หนึ่งกับมันบดสอบแล้ว แต่ยังเข่ายังบ่ออกเลยนะ
ห่วยเขารีบเจ้าลายยังมอดอีก เขาจะว่าว่านพี่ไว้นะ บอกพี่เนาะ ห่างเป็นหลักนอก ฝากคือกล้องเด้อเจ้าเด้อ ไปเบิ่งใกล้ๆจ้าเพราะว่ามันไกลเกินไปนะพี่น้องเนาะ นะจ๊ะนะหาเดียวนะนี่กะ ใหญ่อยู่จ้าคันดำกับเมื่อยนึ่งบุละเออแต่ตัวนี้ก็ว่านว่านกับเมื่อยนึ่งบุละ ว่านก็สิสะดวกสบายอยู่พี่น้องเนาะ มันบ่ได้ก้มบ่ได้เงยจ้า ว่านแล้วละแม่นแล้วอันนี้นะ แต่แก้วละก้มเงยก้มเงยพี่น้องเอ้ย แล้วสิออกบ่ออกแล้วหักว่าน ในข่าวเพิ่นกะมอดจอพี่น้อง
มันเสียงมันบอกมันมันเลิกมันเน่าคน
เออ
ออกอยู่บ่เป็นตา มันเข้าเป็นตาแล้วมันก็สิออกอยู่ไอ้เขานี่สิบอกนะเขานี่
อืม อันนี้พาเข้าเหมาะจอพี่น้องโอ้ยจักสิออกจักยัง จักว่าอยากว่านที่ไว้นางบอกว่านทางมันโลดเออเนาะพี่น้อง
แล้วมาไพ่นะขึ้นแล้ว
บางไพ่ขึ้นแล้วจ้าบางไพ่ขึ้นแล้วหายจักอยู่ไสบ่เห็น อยู่ไกลเติบพี่น้องจ้าอยู่ประมาณสิบกิโลดีแหละเออห่างจากบ้านเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็หว่านข้าวนะจ้าเออพูดแล้วส่วน ทางอ้ายกับร้านเคยเพิ่นก็ไทยนาพี่น้อง หว่านข้าวกับสองคนก็ไม่เป็นไรจ้ะ สะดวกสบายมาก เพราะไม่ได้ดำเนาะถ้าดำเนี่ยก็สิยุ่งยากในพี่น้องเอ้ย เนาะไปหาตักข้าวกับพี่น้องข้าวเบิดละจ้า นี่เหลือส่ำเนี้ย เนาะพี่น้อง ก็บ่ลมบ่หลายดอกจ้าแถวนี้ลงไปก็ประมาณสิบกว่าไร่เนาะแถวนี้ขึ้นมาก็ประมาณซาว มีสองแถวพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็คือทรงสิแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้น่ะไม่แล้วดอกวันนี้น่ะอืม มื้ออื่นพุ่นแหละจั่งสิแล้ว ได้พี่น้อง มาจ้ะสิลงว่านไร่นี้โลดนี่มันจะบ่ได้ยาก ญาติกันมาจะบ่ได้ถามกันพี่น้อง ว่านไร่นี้ ผู้เดียวจ้ะอู้ เนาะพี่น้อง วันแล้วจะสิเข้าไปนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือเด็กเหลือเกินเนาะ เขารีบเลยลายพี่น้องเอ้ย รีบเลยลายพวกเขาตื้อจ้าสักหยอกสักย่าง เออ ปัดออกจากสีผ้ามาเบิ่งใหม่พี่น้อง ได้ ตอนนั้นแหละ เพราะว่าห้องเพิ่นนี่ก็เลิกเลิกเออ จะได้พี่น้อง ยืนตากแดด ฮ้อนบ่พี่น้องฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ เนาะ ตากแดดจ้า เออหว่านกันสองคนนะคะวันนี้ เนาะอยู่ที่เถียงนาหม่องเก่าจ้ะ เนี่ย เถียงนาของแม่นาง สภาพพี่น้องจ้ะ สภาพ แดดจ้า เนาะอืม บัดหว่านข้าวนี่ผัดแดดเออ บัดนอนอยู่ในเตียงนี่เพราะว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่ได้มีแดดจักเม็ด อืม พอแต่ออกไร่นาเท่านั้นแหละ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงโพดว่าเฮ็ดใส่กะเทยเนาะพี่น้องเออ ไปพี่น้องจ๋าก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็ได้แม่น มาหว่านข้าวช่วยแม่นางเนาะพี่น้องเนาะอืม ว่าแล้วจะสิเข้าไปหา อ่าเผาปลาพี่น้องซื้อปลามาแต่ เที่ยงพู้นแหละเออแต่กี้ว่าคิดว่าเพิ่นสิบ่ได้มาอั่นหว่านข้าวก็เลยซื้อปลามาเผากินว่ะเออกับข้าวปุ้น ปลาน่ะจักสิยังหรือบ่เพราะว่าขังไว้อยู่นอกย้านหมาเอาไปกินแล้วไปจักพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอติดตามตอนกิน ฟะฟาวฟาวว่าซั่นเผาปลากับตำข้าวปุ้นนะจ๊ะเนาะก็สิเอิ้นลูกชายขึ้นมาตำสู่กินเช่นเก่าเช่นเคยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ อันหว่านข้าวช่วยแม่นางไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้อง สวัสดีจ้า